ครับผม เราได้ขายแล้ว เราก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ไปกันนะครับผม ที่อยู่กับซ่อนโจ้สวัสดีนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ให้มาจับดูไร่ดูสวนนะครับ น้ำยางก็ออกดีแล้วนะครับ หยาดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่นะครับ FC นี่นะครับผม นี่นะครับผม น้ำยางก็หยาดออกดีนะครับ ขาฝนตกนะครับผม ออกดีหมดทุกต้นเลยนะครับผม FC เนาะ เดี๋ยว ไปด้วยกันนะครับ เดินทางออกจากไร่จากสวนนะครับ FC ไปด้วยกันนะครับผม มาจับดูไร่ดูสวนนะครับพี่น้อง น้ำเต็มถังเลยครับผม ต้นกล้วยกระโปงสวยงามเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูหมากลิ้นจี่แล้วนะครับผม นี่หมากลิ้นจี่อยู่ไร่อยู่สวนนะครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไร่อยู่ในสวนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกคนนะครับผม สุกแล้วมั้งผมว่านี่ มาลิ้นจี่นะครับผม มาลิ้นจี่ มาลิ้นจี่นี่ สุกแล้วนะครับ FC มาลิ้นจี่กันนะครับผม มาลิ้นจี่นะครับผม นี่นะครับผม มาลิ้นจี่นะครับผม สุกแล้ว FC นะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมลูกหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตชิมลูกหนึ่งนะครับผม หวานแล้ว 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 มาลิ้นจี่นะครับ FC เนาะ หวานแล้ว ให้มันหวานอีกจะเล็กจะน้อยสักก่อน แค่นี้แตกแล้วนี่ เดี๋ยวดีกว่า บรรยากาศนะครับผม ลงจากไร่ลงจากสวนนะครับ เอฟซี ไป ให้เอฟซีดูบรรยากาศกันนะครับ ผมพาลงจากไร่จากสวนนะครับพี่น้อง อยู่กับซอนโจ้สายเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซีทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่ด้วยกันนะครับผม บรรยากาศลงจากไร่จากสวนนะครับผม นี่นะครับผม พาชมวิวนะครับ เอฟซีเนาะ บรรยากาศกันนะครับผม ขอบคุณจากคลิปนี้ครับผม จะลงจากไร่จากสวนนะครับ ขอบคุณครับ